สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เห็นแสงแดดอีกแล้วทุกคนเนาะอากาศจั่งซี้ก็ดีอยู่สาวแสงก็สิได้ขายน้ำเนาะช่วงนี้ก็คือสิได้ขายดีอยู่ ดีแบบเรื่อยๆแหละ เพราะว่ามันแดดออกเด้เนาะตอนนี้นางกำลังลงไปเอาน้ำก้อน ตอนนี้สวรรค์เข้ามาบ้านเนาะ กลุ่มคุณยายนัดกันอีกแล้วทีมสาวๆได้อนี่นะ สบายดีแม่
สบายด
สบายดีี
นี่
พี่น้อง
ถ้าไปนะจะไปทำบุญ้เก้าวัดได้มื้อนี้ได้
สิไปทำบุญได สิไปทำบุญ
ซุมเพิ่นกำลังสิพากันไป
สาธุได้บุญน้ำกันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ
ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้
เอฟ ซีให้เงินให้ทองก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลน้ำกัน
อ อืม
สาธ
สุาธุให้ร่ำให้รวยเลย
เป็นบุญเป็นกุศลเด้อร่ำรวยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เดี๋ยวหน้าให้มันได้หลายๆ
เจ้าเสียยังหามเอ้ยแสงบ่อยู่
ไปขายให้มันดับละห้าละสิบนี่
บัตรเติมเงินมานั่งก่อนมาพี่
เอามาพี่ลูก
ไปถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง
มันมีอยู่วัดอะไร
<laughs> ลูกค้าเซาแสงก็มาพอลูกค้ากำลังนั่งถ่าสิพากันไปวัดพี่น้อง
อ่า นั่งขารถอืมไม่เท่าเลี้ยนไม่เท่าน้อมยังอยู่คุณ
นี่เด้เครื่องของ สิไปสังฆทานแล้วก็ไปเฮ็ดบุญเก้าวัดไปเรื่อยๆแบบปีที่แล้วนี่สวรรค์พาไปเนาะแต่ว่าปีนี้บ่บ่แป๊บเด้อทุกคน
มาเติมเงิน
ไปกับอีแม่เฒ่าเพราะว่าเราขับรถให้อันเขาเซานาโปรดไปติดตามอยู่ช่องบ่าวแป๊บเด้อจ้า
อืมเดี๋ยวเก็บแล้วไปมัน
เนาะ
ให้มันไปขับรถมัน
ดีอยู่แต่กี้ซ้อนว่าสิไปแหละอัน <coughs> ย่านมันบ่มีบ่อนนั่งแหน่ห้ามจำให้เอ้ยแหน่
ให้แม่ไปเข้าตามของคน
แต่กี้สวรรค์ก็ว่าสิไปเนาะ แล้วบัดที่นี่นะเปลี่ยนใจเพราะว่าอีแม่ก็ไปเนาะ
เงินเนี่ยแล้วก็ง่าย
แต่บุญนี่ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ แต่คันเฮาอนุโมทนาสาธุนำก็ได้คือกันเนาะทุกคน
ก็ก็ จ้า
และสวรรค์น่ะสิซื้อเอาเป็นน้ำเป็นแพ็คแต่สิเอาเงินอีแม่ลงไปซื้อในโรงงานน้ำนี่แหละเนาะ
อืม
แล้วก็ให้เงินไปโมดีกว่าได้เงินแล้ว
มาให้แม่เฒ่าแล้วไปโมเลย
ได้ ได้เงินแล้วบ่สิไปวัดนะ
ว่าบ่ได้ก็ไปเลย มันจะไปเห็นได้คือ้เพิ่นเว้า
ได เพราะว่าบ่ได้
ก็ไปโมไป
นี่
ได้เพราะได้โม่ได้ทานก็ได้เงิน
ทานซ้ำโมซ้ำได้ก็สิโมนะวัน
โม่ช้ำเฮามี
บ่โมลืดโมดอก
ป้าดเบิ่งเงินกีบนี่ค่ะ
บ่ได้ทำได้ก็โม่
ใบพันกีบทุกคนหูบ่ได้ปึกหนึ่งเนาะเบิดนี้สี่สิบเจ็ดพันสี่หมื่นเจ็ดพัน
เออ ได้อยู่แล้ว
เอาอีแม่เฒ่า อันนี้เงินเฮาให้
บ่ได้ใช้ซองแล้ว
เอาแม่เฒ่า อันนี้เงินสวรรค์เองเนาะให้อีแม่เฒ่าไปโมไปทานเอา
เป็นแห่งละลาย
โอ้ยสาธุเด้อเป็นบุญเป็นกุศลเลยลอยเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อให้
ให้ได้บุญได้กุศลเด้อ สาธ
สร้างลูกปุกขึ้นเลยลอยเด้อ
ุ สาธุ
ให้หั่งให้มีได้บาทนี่นะ
สาธุขอให้สมพรปาก เพราะว่า สวรรค์ให้แต่ว่าบ่ได้ให้แต่ดนเติบแล้วเดะนี่นะแต่ว่าบ่ได้ให้ที่ว่าให้เราไปโมไปทานไปวัดนี่แหละเนาะมื้อนี้แหละให้เราไปโม
แต่เก้าก็แซ่ แม่นบ่ได้ให้เฮิงในร้านชายน่ะ
สิได้บุญนำกันพี่น้อง เนาะ
บ่ อืม
เด้เอานำเฮาก็พอแล้ว
แต่เก่าล้านซ้าย
ลาบเงินเฮาเอาเงินเฮาไปช่องร้อยมิดเฮาว่ามันสิยื่นให้เฮาไปโมมิด
แป๊บ
มันอันนั้น
ให้เฮาบ่เว้าในวัน
มันบ่มี
มันเห็นเอื้อยอยู่
มันบ่ได้เงินบ่
โอเค
เฮาเฉย
กันน้องกันแล้วไกวัน
เฮาเฉยอยู่ก็ว่าอ้าแม่เฒ่าเงินเฮาเอาน้ำเจ้าที่มันก็บ่ว่าที่แม่มัน
แล้ว
<laughs> น่านเจออีแม่เฒ่าแซอีกแล้วนะ
ครัวใหญ่เนาะครัวใหญ่แล้วมีลูกมีเมีย
มีลูกมีเมียบ่คือตะกี้ไอ้ตะกี้มันมีลูกมีเมียได้มันเลยมีได้
ซอยๆกันไปพี่น้องเออเฮาได้เฮ็ดบุญอันนี้ คืออีแม่เฒ่าเราสิไปเฮ็ดบุญอยู่วัด แต่สวรรค์เฮ็ดบุญในนี่ก็เออสุขใจแล้วส่ำนี้ก็สำบายใจแล้วเนาะ
โอ้ยได้บุญคือกันได้พี่น้องได้ทำบุญทำศีลคือกัน
อืม ให้เพิ่นไปโมไปทานเนาะ
เป็นบุญเป็นกุศลคือกันเด้
ส่วนของทานมื้อนี้ก็สิเอาเป็นน้ำพี่น้องสวรรค์น่ะสิพอคำเห็นเอื้อยบ่
อ
จะเบิ่งในโทรศัพท์นะ
นั่น
<laughs> ให้น้องฟ้าจับกล้องให้ได้นี่ค่ะ
แต่ก็สิไปยายแพ็คหนึ่งที่เอาไว้ในบอนจะท่าเขาอยู่นี้
จั่งสิไปเอาบัตรเติมเงินมาให้เราลองเรามาซื้อ สิเอาน้ำเป็นแพ็คหั้นแหละสวรรค์เอาเก้าแพ็ค
โมในนี้แพ็คหนึ่ง
เนาะ
แต่ก็สิยายเป็นกองนะใส่ถุงหกอยู่นี่
เดี๋ยวนี้หกบ่
เจ็ดอีรวย
เจ็ดปะรวย
อืม
แปดเก้าสิบ
แปดยุงเก้า แม่แพงทิพ
สิบเอ็ดละบ่าว
พอ อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิรอถ่าย
เขา
ระหว่างที่ท่าก็พากันนั่งเคี้ยวหมากนี่พี่น้อง
เรียก เขาเที่ยวมาใส่ใส่
ไปน้ำอันนี้เด้
เขา
อีแม่เฒ่าเจ้าเคี้ยวหมากอยู่
นี่แหละ
เอาเลี้ยง
เดี๋ยวก็บัดมาจังเที่ยว
แต่อีแม่เฒ่าเราบ่ค่อยเคี้ยวดูแบบอีแม่เฒ่าสวรรค์เดะ
ว่าคันว่าแม่ทำที่คันบ่นั่งข้างหน้านี่ยามันบ่เบิด
เนาะ ไผก็อยากรู้ชื่อเจ้าอีแม่เดี๋ยวแม่เจ้าแนะนำชื่อเจ้าอีหลีดู
ไปขึ้นน้ำเข้าไป
กินเหรอ
ชื่ออลีนั่น ไผก็เอิ้นแต่แม่เฒ่าลีแม่เฒ่าลีเนาะ
อืมอืม
แม่เขาพิ้วแม่เขา กินที่บอกให้
อันนี้คือคุณยายตินนะคะ
โด
เราชื่อตินพี่น้องชื่ออีหลีนะ
ย โดย
บอกให้มันแจ้งแม่
อันนี้คือคุณยายผิวค่ะ
อืม
ที่เขาเจ้าเอิ้นแม่เฒ่ารวยน่ะเนาะ
อืมลูกเช้ากับลูกเช้าก็รวย
เออ แต่เขาสิอยู่นี่เขาเอิ้นตามนามผู้ใดเกิดก่อนแล้วก็เอิ้นอัน
อืม
ชื่อลูก คนทำอิฐหั้นน่ะพี่น้องเนาะ
เขาก็ค้านบางคนเขาก็ให้ว่าชื่อตัวเองนะ
เขาว่าชื่อตัวเองก็ว่าให้ว่าลูกก็ลูกได้
อืม กูเองก็เพื่อนมันเครือกับค้านก็เอาชื่อลูกเพื่อลูกเพื่อหลานนี่เลยเอาชื่อค้านให้เขาเพื่อลูกเพื่อหลานเป็น
ลูกว่าชื่อตัวเองว่า
อืม
บุญน้ำกันเพื่อทุกคนเลย
อืม
ว่าเองว่าขามโตเมื่อ
อืม
เฮาสินบเอาอยู่เรือนเด้อมื้อนี้อธิษฐานให้เฮานำ
อืม
อืมสาธุสินบให้ลอยเสียอธิษฐานให้
พวกลูกหลานก็ เขาเป็นบุญเป็นกุศลน้ำกัน
นบเอาเด้อนึกเอาเด้อ
<laughs> โอเค <laughs>
ทุกวัน
นั่ง
เฮ็ดบุญกับคนใน
ก็ให้ก็ให้เบิ่ง
นั่งสมาธิก็เอาให้เขา
เรือนนี่แหละพี่น้องเนาะ ดีสุด
อืมห้องนั่งห้องกาแฟกาแฟคุณพ่อ
เขาบอกว่าอะไรอะไร
อายุหลาน
อยู่ไสก็เฮ็ดได้บุญน่ะเนาะ
อืมได้
เขาพูดว่า
เนาะ บ่ได้ท่าแต่เฮ็ดอยู่วัด
ได้ก็ได้เออบ่ได้หาแต่
คนอยากนับ
เฮ็ดกับพ่อกับ
ลงวัด
เรื่องมือ
แม่อยู่
ลงว่าได้ลอย
ว่า
อือกับ
ทั้งก็ทำ
มานึกเอาเป็นกุศลเอาเนาะ
เป็นทับที่อยากนะ
อืม นี่แหละเฮ็ดกับพ่อกับแม่นี่ก็ได้แหละ
จ้างคนอยากนะบ่อยาก
อืม
พี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดกับแม่
อืม
มันบ่ได้
เฒ่าลีนี่ก็ได้
ขยันนำ
อยากคนอยากนะมาคน
อธิษฐานนะเด้อลอยเด้อ
โอเค
ทับที่อยาก
เทศแล้วอธิษฐานเด้อ
คนบ่ทับที่คนอยากคนอยากนะมันบ่อยาก
โดย อืม
บ่ได้
ป๊าด
จะบ่เบิ่งบ่
โอ้ยหลายคนหลายว่า
อีชออีชออีอันนั้น
นี่
คันซับพี่ละย่า
อีแม่เฒ่า
หลายคนแล้วว่ายะทาวาลิหาปูลาปูเลนติสักกะลังและผ้าวหยาดสัพพีปิโยวิวานสันตุยา
ข้าวใช่
ของคนน่ะแนวนี้ อันว่าวน่ะ
อันนี้คืออันนั้น
แล้วแต่สิว่าว
อ้วนนะผู้ร้อนนั่น อันนี้ร่ำจังได้ไหมเขา
ตอนนี้กำลัง อั่น พากันนั่งท่ารถอยู่เนาะ
ทำเรื่องได้อะไรก็แพ้แต่คน
เพราะว่ารถน่ะน้าสาวน่ะกำลังอัดกะแลมให้ลูกค้า
เขาก็อยากเคยแค่
ยา
จักหน่อยพู้นแหละจั่งสิเข้ามา
เอาถ้ามันก็บ่
พี
เนาะ
อยากจ้ะ
ปิโย
พอดีไปแล้วก็เพลเลยบ่ได้ท่าโดน
ก็ต้องมันก็มือเขา
อันนี้นะความแต่นะยะทาวาลิหาปูลาปูเลนติสักขลัง
อือ ไปฮอดเพลรถน่ะไปก่อนละสองคันพี่น้องเนาะ รถเสี่ยเดชไป
ห่วยน้ำ ห่วยน้ำยอมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้นี่วักนี่
บ่าวแป๊บเป็นคนขับ
นะคะเนาะ
หันแล้วอัญญาทาน่ะ
อืมบ่อยาก
เปรียบใส่ห่วยน้ำ
บ่อยาก บ่อยากบ่อยากจะซักที่
เลเดอร์เลเดอร์
รถตลาดมาฮอดหน้าบ้าน ทุกคนอยากหยังสามารถเลือกซื้อกินได้เลยเนาะ
เอามีขนมแล้วมีอย่างเดียวนี่
ขนมข้าวปุ้นของหวาน
เออนึกว่ามีแต่ขนม
อืม
ข้าวปุ้นเอาไปตำแม่วันเนี่ย
คาลำช่วงนี้ ตำดู๋ดู๋
สมผักเป็นตะแซ่บอยู่บ่ มีฮอต
มันเป็นและสมผัก
ไปรีวิวอันขาหมูดูวัน
ปิดเลยนะ
<laughs> ย้านเขาเจ้าป้อย <laughs>
มีอะไร
หวาน
ของหวาน
อันขายเท่าไหร่เนี่ย
อย่างละสิบพัน
อ๋อสิบพันเบิดรถตลาดนี่
สิบพันกีบ
โดย
ป๊าดทุกอย่างสิบพัน
บางเจ้าน่ะเศร้าบาท
กล้วยบ่อันนี้ฮะแม่นอยู่
อันนี้คือสิบพันกีบเนาะ
เออเลยมันทอดกล้วย
อันนี้เป็นน้ำหวานเนาะทุกคน
สิบพันกีบก็คือสิบห้าบาทนั่นแหละท่านผู้ชม
อือ พอซื้อปลาถุงบัก
ถ้าเอาอันนั้นเอาอันนั้น
พอซื้ออยู่
ใหญ่เลย
โดย
อันนี้ของหวาน
สิเป็นเบาหวานแฮ่งเพิ่ม โพดเอาโพดเอา
ตัวนี้อิหยังค่ะ
ข้าวขาหมูเพิ่นก็มีข้าวปุ้นเพิ่นก็มีนี่
อืม นี่ข้าวปุ้นนี่
ก็สิบพันกีบ
อุ้ยวันอันนี้อิหยังก็
มีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบบ่น้ำเด้อ
อันนี้แบบเป้าแบบไว้ตัก
เมียงบ่ ตัวนี้
อือ
แม่นตัวในห้องมี
ก็มีข้าวจี่ อันนี้เราก็กินไป
พริกก็มี
คาลำซะก่อน อือ ข้าวจี่นุ่ม
คลำซะก่อนพอส่วนนี้ก็บ่ค่อยมีเงิน
อือ อย่าสุพาซื้อหลายเงินเดือนก็บ่อยากออกอยากแอกนำหมู่เดะช่วงนี้นะ ให้ตูดให้หยังแหน่เด้อ ไผสิซื้อก็ซื้อ <laughs>
ก็เหมียง
บ่จำเป็นต้องไปฮอดตลาดพี่น้อง มีรถตลาดน้อยมาเลาะฮอดหน้าบ้าน
โอ้ยลังไล่ลังกันไล่ไล่อยู่
อยากได้อิหยังแต่ละมื้อนะสั่งเพิ่นได้เลยเนาะ
สวนก็ไปสวนก็มานี่ขนมมันก็สิบบาท
นี่นี่ขนมอันนี้ เอื้อย
เออสิบพัน
นี่อือ
นี่
แซ่บ
เจ้าก็มักคือข่อยเนาะ
อือ
เอาอยู่
เอา
มันก็ได้หลาย
ให้ตูดแหน่ เอาโลด
คือกันบ่อันนี้กัน
เอาที่น้ำตาลเอือบหลายๆนะเอื้อย
แต่แต่ว่าแต่ว่าน้ำตาลมันเยี่ยมนะ
เบาหวานกับความดัน มันฮ้อนแล้วมันอันนั้นเนาะ
เออ
แม่น
มันมันแซ่บเดะเรากินแต่สมัยยังน้อยนะ
น้ำตาลมันละลาย
เนาะ สมัย คันเว้าแล้วแต่ก่อนซะซะ
อืม
นี่แหละรถตลาดพุ่มพวงดวงใจ
เดี๋ยวปุ่นไปตับ
ทุกอย่างสิบพันในรถนี่
ข้าวปุ้นอันนี้ก็สิบพันบ่
โดย
มาแต่เช้าเนาะนี่เป็นตาได้ขายดีอยู่เนาะ
เออมาแต่เช้ามื้อนี้
มาสวยให้เขาเจ้าบ่
กระเป๋าสวย
คันมาสวยแล้วรถตลาดมันหลายแรงเดะ
โอ้ยอันนี้ธงนี่มันสองธงสบ
นี่แหละ
โดย
หาเงินนี่ก็คือแล้วแต่วิธีการหาของไผของมันพี่น้องเนาะ
หาแล้วเพิ่นมาซื้อหมู่อีก
<laughs>
นี่ชาแสงก็ขายขนมก็มาซื้อขนม
เออ เบิ่งแหน่ติผู้
กล้วยทอด
เพราะว่าขนมก็บ่คือกัน
กับบ่คือกัน
หิ้วเป็นพวงไง
คอยกินเบิดสามอย่าง
เฮ้ย
แซงโฆโฆษณาเค้กให้เลาติเทื่อเลาอยาก
แล้วมื้อนี้ สิเป็นเบาหวานแล้ว
อีหยังใส่นี่ฮะ
อันนี้มันคือขนมไก่มันเป็นไก่ใบเตย
อ๋อ
เขาทอดแล้วก็เอาใบเตย
อย่าไปบีบของเลาคันบ่ซื้อนะเทื่อต่อไปเขาสิปล่อย
ทุกอย่างสิบห้าบาทนะจ๊ะผลไม้ก็มีเลยพี่น้อง
อืม
มักนาวก็มีนะโอ้ยบักหลายๆ
เอาติ
มักนาวแอปเปิ้ล
นี่เรียกเขาปาดตาบ้าน
อืม อยากเดะเนาะ เอา
เอา
โดย
เอาไม่ได้เห็น
<laughs> เอามันเบิดว่าซั้นเบิดสามสิบพันแหละ
งมไหวบ่เห็นเฮ้ย
มื้อนี้หาเงินยังบ่ได้จักบาทอยู่ใช้เงินเบิดไปแล้วสามสิบพัน
เดี๋ยวอะไรขอยใส่เบิดเป็นร้อยแล้วตื่นมาไหนมึงแน่
<laughs>
ห้าจะแซงเบิดเท่าไหร่น่ะแม่นร้อย
ลอยเลยได้ฮะ
ร้อยหนึ่งแล้ว
อะ
สองร้อย
โอ๊ย เสียซะอย่างเอาอีก
เอ๊ะ
เอาอีก
เอาอีก
ไม่ใช่เสียนะเราเป็นเฮียนะเฮีย
สมพักนะคือเบา
<laughs> เหี้ย ผู้
อ่าข้าวปุ้นสองถุงหวานถุงหนึ่ง
ก็เรามากมาสิ
พอบ่อ่ะเลาะให้มันหอบเด้อ
ดำบ่มีบ่ได้
อ๋อสิเป็นแต่เบาเบาหวานนี่ล่ะ
สมพัก
ออนซอนแต่ขนมเนาะ
เพราะช่วงนี้กินแต่ของเนาะ
เลือกซื้อได้เลยนี่
ถามว่าแพงบอกกับ
สิบห้าบาท
พอซื้อ บ่แพง
พอซื้ออยู่
เพราะว่าเจ้าอื่นน่ะเขาขายซาวซาวทุกอย่างซาวบาท
โอ๊ย อย่าบอกเลาเลาสิขึ้นราคา
อันนี้สิ
ซุมเราบ่จักมาฮอดน้อง
ฮะ
<laughs>
บ่ราคาราคานี่เราไปเอาคนละเจ้าเนาะ
เออยังสิบพันเงิน
ราคาคือปีเลยราคาเก่า
เพราะว่า เห็นนั่นเราขายราคานี่มาตลอดเนาะก็พอซื้อเจ้าอื่นน่ะซาวบาทซาว
อืม
โดยโดย
บาท
เนาะ เจ้าอย่าปรับราคาเด้อมามื้อหน้า
ผัด
พัน
<laughs>
มี่ก็มีได้พี่น้อง
คือเก้าสิบพันคือเก้า
อ่า
ผัดหมี่นี่
เฮ็ดแข่งบ่แสง
แข่งไหม
เอามาขายแข่งบ่ม้อหลังเรามารับของข่อยไปขายเด้อ
ขายืแข่ง
เนาะ
ของเราแซ่บ
เลาเฮ็ดแซ่บใด
ของข่อยเท่าไหร่สามสิบ
สามสิบ
อันนี้ก็สามสิบผูก
โดยสามสิบ
ป๊าดเบิดหกสิบพันกีบหกหมื่น
สามหมื่น เบิดสามหมื่นกีบ
รวมกันเบิดหกหมื่น
เอาเงินหน่อยไปให้ยายไป
จ่ายบ่เฮ้ย
จ่ายโลดเอื้อย ให้ตูดแหน่
อันนี้ใบห้าสิบใบห้าหมื่นนะท่านผู้ชม
เออหาหมื่นตัวนี้
เงินน่ะจ่ายมื้อละเท่าใดหมื่นพู้
เบิดสามหมื่นเนี่ย ซื้อกินเทื่อหนึ่งบ่ธรรมดานะจ๊ะมื้อหนึ่งก็หลายแสนอยู่
เดี๋ยว
อันนี้ก็สามหมื่น
อันนี้ก็สามหมื่น
โดย
เอา
พู้
ใจครับ
มาแป๊บเดียวได้หกหมื่นพู้นแล้วนะ
ขอบใจขอบใจ
มื้อหนึ่งได้หลายแสนเดะเนาะขายตลาด
โดย
ป่ะ มาซิมดูเอื้อย
ส่วนเธอก็แสนสาหัส
ข่อยนี่ <laughs> เลาเว้าข่อย อันนี้ก็แซ่บ แต่คันแบบสมัยน้อยแต่กี้นะแฮ่งแซ่บอันนี้
ก็พอซื้ออยู่เจ้าอื่นน่ะขายซาวบาท
อื้อ
เนาะ
กะถุงบักใหญ่สิบห้าบาท พอซื้อให้
สิบห้าบาทหรือว่าหนึ่งหมื่นกีบนั่นเอง
อ่ะ รีวิวแกะซิมดูซุมเจ้า
ข้าวขาหมูแล้วก็มี
บ่
ถุงละสิบพัน
บ่ค่อย ข้าวแล้วก็ใส่หมู
กล่องละสิบพัน
ข้าวแล้วก็ใส่หมูต้มนั่นเด้
เขาเจ้าบ่ค่อยนั่นดอก
แต่เราบ่ค่อยนิยมกิน
ไปกินอยู่ในเมืองน่ะ ร้อยหนึ่งพู้นใด
อืม
เก้าสิบบาท หกสิบพันตอนนั้น ข้าวขาหมูแซ่บ แต่ว่าจานบักใหญ่มันให้ครบเบิดเลยเครื่อง
อ๋อ
คือกินอยู่ไทยในร้านลาวโดมหั้นเดะ
เอื้อยแกะข้าวปาดด้วย อ๋อ
มันมีเบิดข้าวขาหมูเขามัก
มีน้ำจิ้มมีอันค่ะ
เออ มีผักดอง มีอั่นกระเทียม มีพริกขี้หนูสวน มีเบิด ของแกล้มอะแซ่บ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลังจะไปกินใหม่
น่าติดใจ
อาจจะไปพรุ่งนี้
อุ๊ย
โย
คุณจะไปเซโนหรือเปล่า เซเว่นเปิดใหม่นะ เราอยากไปเดะ ป๊าพาไปหน่อยติ
ก็ไปนะแหม
ไป <laughs> ไป
ไปรีวิว
ไปนำกัน
ขี่รถสองล้อน่ะไป
หาหมู่กับป้าแสง ขี่รถจักรไปหลิ้นเซโน
มันไก่
ไปเซเว่น
บ่อยากปิดร้านเราแล้วบ่มีรายได้เลย
ไปยามกลางคืนซะ <laughs> มันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
กลางคืนได้อยู่
คันส่ำปากช่องนี่ก็สิไปอยู่ดอก
กลางวันก็หาเงินกลางคืนก็ใช้เงิน
เบิด
อันหาน่ะกว่าสิได้พี่น้อง
ชื่อข้าวเดียว
ใช้มื้อหนึ่งน่ะเบิด เบิดหลายกว่าหาเดะ แป๊บเดียวซื้อของน่ะ
เอาความจริง
เอามื้อวานหรือมื้อก่อน
บ่หวานเท่าแบบนี้
ข้อยก็สั่งของออนไลน์อันเดียวนะ ส่ำนี้น่ะ
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนสามหมื่น
ข้อยว่าเลาสั่งหยังคือแพงแท้ ข้อยพูดไปแล้ว มื้อซืนนี่แหละ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสก็พยายามหาเงินหลายหลายพี่น้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็หลายหลาย
เฒ่าหาตอนบ่ทันเฒ่าเด้อจ้า
เนาะ
เมื่อยแต่อายุยังน้อยดีกว่าสิแบบไปเมื่อยตอนเฒ่าเนาะ
ตอนเฒ่ามันก็สิหนักใจหนักแข้งหนักขาแหน่จักหน่อย
นี่แหละ อือ บ่มีแรงพร้อมแหละ หอบสังขารไปไว้อยู่ไส
สุขภาพร่างกายก็บ่แข็งแรง
อืม
อะ
เฮ็ดได้หาได้ก็ฟ้าวหาฟ้าวเฮ็ดเด้
อืม
อ
พอบ่มีเงินก็
ยากหมู่
อย่าว่าแต่ยากหมู่ ภาษาบ้านเราเขาเอิ้นว่า
มันแข็งแข็งเนาะอันนี้
อยากบวชเอามาส่องกล้องบ่
ว่า
เหมือนหมาตัวหนึ่ง <laughs> เอาลูกเต้าเขายังบ่เบิ่งเด้บ่มีมรดก
อืมก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเรา <laughs> เราไม่มีเงินมาก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง
อืม คันยามบ่มีเงินน่ะบ่มีผู้ใดแนมเนาะ
บ่มีไผเห็นหัวเลยค่ะ
พอมีเงินน่ะ ตอนหาเงินนี่ก็บ่มีผู้ใดอยากรู้จักดอก ตอนใช้เงินน่ะมีแต่คนอยากรู้จักเด้พี่น้อง
แล้วแต่ตอนนั้นเราก็สิบ่รู้จักไผคือกัน
อืม มันก็ขึ้นอยู่ที่เราว่า เราสิเลือกแบบใด
ตอนนี้ข้อยก็บ่ได้รู้จักไผ
ตอนนี้ข้อยก็บ่รู้จักไผ
หา เรารู้จักกันอยู่ซะ
<laughs>
<laughs>
รู้จักแต่ลูกค้า
อืม ไคแหน่แต่เราก็เซ็น <laughs>
นี่ตื่นมาบ่มีแล้วเบิดเบิดร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย
อืม
อืม
สี่สิบห้า สามสิบห้า
แต่ว่าเออเบิดหม่องอื่นก็บ่ว่าพี่น้องอันนี้ก็
มันเป็นการสนับสนุน
สนับสนุน อืม
เราออกไปเราก็ไปซื้อไข่เจ้ามาเจ้า
เรากิน เออ แล้วก็ไปอุดหนุนข่อยไข่ข่อยจนไข่กับบ่ทัน
ไข่ก็บ่ทัน
มื้อหลังเราไปจกเอาเองเลยเด้อ
<laughs> สิไปบีบเอาอยู่
<laughs> จกไข่บ่คือจกตับงัวเด้อ อยู่เลยจ้าเนาะใช้เงินมันเนาะมันแยะแต่ละมื้อแต่ซ้อนสิบ่ใช้แหละ
ขนาดว่าบ่ค่อยอันนั้นนะ
มื้อนี้เบิดงบแล้วเราสิบ่ซื้อเด้อบัดนี้
บ่มีไผใช้
เอาหนึ่งแสนเนี่ย จ่ายหนี้ไล่เอานี่
จ่ายไปแล้วเทื่อละแสนสองแสน
แสนสอง แสนสามก็สามสาหัส <laughs> แน
แสนอยู่พี่แฮง่
เลย
แสนลำบากให้แสนเนาะมื้อนี้
แสนเจ็บปวด
สิบโมงแล้วพี่น้อง
ปาดโอเคพี่น้องเนาะสิออกนาก่อน หาขนมไปขายให้คนเลี้ยงงัวเสมอสั่ง <laughs>
หารายได้ต่อ
เด้อขนมปัง
อันละสิบบาทเดี๋ยวเป็นมักจ้อย ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าจ้า